ถ้าจะมีพระสงฆ์สักองค์หนึ่งที่สามารถนั่งสนทนาโต้ตอบกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้แบบทันปากทันใจพวกเราแล้ว ผู้เขียนนึกออกมาได้เพียงองค์เดียวจริงๆนั่นคือพระคุณหลวงปู่บุดดาถาวโร หนึ่งในจำนวนพระสุปฏิปันโนที่พ่อนิมนต์มาในงานฉลองวัดเมื่อเกือบ 24 ปีมาแล้ว พระคุณหลวงปู่บุดดาท่านพรมน้ำมนต์ที่ศาลาสี่พระองค์ วันนั้นดูเหมือนไม่เหนื่อยแต่พอกลับมาพักที่กุฏิก็จับไข้ตามเดิม ผู้เขียนจำได้ไม่มีลืมกลับมาท่านก็ยังไม่ยอมนอนพักนั่งอยู่ที่ชั้น2กุฏิเบอร์2กับผู้เขียนตัวต่อตัว ท่านมองฟ้ามองหลังคาพระอุโบสถวัดท่าซุงผ่านหน้าต่างกุฏิ ตาอย่างนี้ใสแจ๋วเหมือนแก้วไร้อารมณ์ไร้เดียงสาบริสุทธิ์เหมือนดวงตาเด็กปากก็พูดลอยๆแต่ชัดเจนว่า งานนี้หมายถึงงานวัดเราที่มีพระสุปฏิปันโนมารวมกันถึง10 องค์จัดยากนักหนาใครๆจะไปนิมนต์พระดีๆหลายองค์มารวมกันอย่างนี้ทำไม่ได้หรอก พระเจ้าแผ่นดินทั่วโลกพระสังฆราชพระสันตะปาปารวมกันไปนิมนต์ท่านท่านไม่มาให้หรอก แต่พระมหาวีระตอนนั้นพ่อยังไม่ได้สมณศักดิ์องค์เดียวทำได้ท่านทำให้ลูกหลานได้ดีกันแต่หลวงปู่ยังสงสัยว่าลูกหลานทั้งหลายจะเข้าใจเจตนาครูบาอาจารย์และฉวยความดีนั้นเอาไว้ได้หรือไม่ ท่านพูดแค่นั้นนิ่งเงียบไปเลย ผู้เขียนธรรมดาโง่อยู่แล้วหลังจากนั้นอีก3 ปีจึงได้เข้าใจจุดหมายอันลึกซึ้งยิ่งใหญ่ไพศาลที่หลวงปู่บุดดาพูดถึง จะเล่าให้ฟังในตอนสรุปท้ายเรื่องพระผู้เป็นเนื้อนาบุญตามลำดับระยะเส้นทางพระโยคาวจร หลวงปู่บุดดามีจริยาวาจาตรงๆง่ายๆใครก็ทราบกันอยู่แล้ว ที่สำคัญก็คือเป็นพระสงฆ์ที่รักผ้าครองสามผืนยิ่งนัก จะเห็นว่าท่านจะพาดสังฆาติติดตัวอยู่เสมอไม่เคยขาด อีกอย่างก็คือไม่จับเงินทองไม่ให้ผู้หญิงเข้าใกล้ตัวเลย เรื่องสนุกมากๆก็เกิดตรงจุดนี้คือเมื่อเสร็จจากงานวัดแล้วพ่อก็จัดรถนำลูกหลานไปกราบเยี่ยมหลวงปู่ที่อำเภอสังขบุรีไปกันหลายคันรถ ศาลารับแขกของหลวงปู่ที่สำนักนั้นแน่นไปหมด พ่อก็บอกว่าลูกหลานเอ๋ยช่วยหลวงปู่สร้างศาลาใหม่นะลูกช่วยกันคนละเล็กละน้อย โธ่เอ๋ยถ้าหลวงพ่อออกปากอย่างนี้ซ้ำยังบอกว่าหลวงปู่บุดดาเป็นพระทองคำ พระทองคำในที่นี้ท่านหมายถึงเป็นพระอรหันต์ ทำบุญกับท่านก็คือทำบุญกับพระอรหันต์นะ จากคนละเล็กละน้อยก็รวมกันเป็นก้อนใหญ่มากๆจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ หลวงพ่อสั่งให้นับจำนวนเงินมัดรวมเข้าเป็นปึกสวยเชียว ถวายหลวงปู่เข้าไปโมทนาพร้อมๆกัน คนถือเงินน้อยถวายปุ๊บหลวงปู่ก็คว้าย่ามมาแหวกปั๊บ แหวกกว้างเลยกะให้เงินหล่นใส่ย่ามไม่ถูกมือท่านเท่านั้นแหละท่านผู้อ่านพอเราคว้าเงินทั้งปึกมาถือไว้แย่งเอาเสียเองเลย หลวงปู่ พ่อทำเสียงยาวเลย นี่ถ้าจับเงินไม่ได้ก็ไม่ต้องเอานะ นี่ถ้าพระใจเป็นแก้วทั้งใจอย่างหลวงปู่ก็ยังคิดว่าไอ้แบงก์กับธาตุดินมันยังมีค่าต่างกัน ถ้าธาตุดินนี้มันทำใจให้หลวงปู่เสียหายได้ก็ไม่ต้องเอานะ เท่านั้นแหละหลวงปู่ผู้ไม่จับเงินมาตลอดชีวิตก็มีอันเปลี่ยนไป ท่านคว้าเงินมาจากมือพ่อเอาของคืนมานะ จับสองมือแน่นชูขึ้นตรงหน้าเลยนี่นี่บุตรดาจับเงินแล้วนะจับเงินแล้วนะ จับยัดใส่ย่ามวางบนตักชนิดใครก็มาแย่งไปอีกไม่ได้พวกเราหัวเราะกันลั่นเลยหัวเราะไปใจเป็นสุขที่สุดไม่รู้ว่าเป็นสุขเพราะอะไร พ่อบอกอยู่เสมอว่าใจพระทองคำแท้หรือพระอรหันต์ท่านไม่ติดอะไรทั้งโลกแม้ร่างกายตัวท่านเองแต่ท่านอยู่กับร่างกายและโลก เกี่ยวพันบริหารงานโลกโดยใจไม่มีทุกโทษเวรภัยใดๆมาทำให้มัวหมองแปดเปื้อนได้ เมื่อใจไม่ติดแน่นอนแล้วจริยาทางกายวาจาก็ลดลงมาหากระแสโลกเพียงเพื่อสงเคราะห์จะได้พูดกันแนะนำกันรู้เรื่องแบบธรรมดาโลกแต่จริยาท่านอยู่ในสมณมารยาทในวินัยประเพณีไม่มีบกพร่องด่างพร้อย เมื่อพ่อกล้าทำอย่างนั้นพ่อก็กล้าชักชวนให้หลวงปู่องค์อื่นออกมาทำงานแทนคุณพระพุทธเจ้าก่อนที่ร่างกายจะสลายหายประโยชน์ไป พระคุณหลวงปู่บุดดาท่านเข้าใจเต็มใจทำอยู่แล้วเมื่อมีเพื่อนที่รู้ใจมารับรองประคองเชิญท่านก็ก้าวออกมา นับแต่นั้นหลวงปู่บุดดาก็จับเงินทองได้ให้ญาติโยมผู้หญิงผู้เลื่อมใสศรัทธาเข้าใกล้ตัวท่านได้ด้วยประการฉะนี้ หลวงพ่อดู่เคยบอกว่าหลวงปู่บุดดาก็คือพระอรหันต์องค์หนึ่ง ในวันที่ผู้เขียนไปหาหลวงปู่บุดดานั้นก็มีลูกศิษย์หลวงปู่บุดดาคนหนึ่งต้องการที่จะได้วัตถุมงคลของหลวงพ่อดู่ เมื่อได้ไปแล้วเขาก็ใช้การตรวจสอบทางจิตเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าทำไมพลังในพระนั้นถึงมีมากมายเกินกว่าที่เขาจะรับได้ เขาตั้งสติไม่ทัน ในที่สุดเขาก็ขอวัตถุมงคลนั้นและวัตถุมงคลนั้นก็คือแก้วสารพัดนึกของหลวงพ่อดู่และขอรูปอีกหนึ่งใบ โดยผู้เขียนขอเกศาของหลวงปู่บุดดาเขาเลยได้ตามความประสงค์ก่อนที่จะกลับ เขาก็ได้เอารูปของหลวงพ่อดู่ไปให้หลวงปู่บุดดาพิจารณา เมื่อหลวงปู่บุดดาเห็นรูปหลวงพ่อดู่ท่านก็บอกว่ารูปนี้ให้นำไปเก็บไว้ในที่สูงอย่านำเอาไปไว้ที่ต่ำและท่านยังได้ฝากพระทองแต่จริงๆแล้วเป็นทองเหลืองซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางนาคปรกให้นำมาถวายหลวงพ่อดู่ หลวงพ่อดู่ท่านก็เคยบอกข้าพเจ้าว่าแสดงว่าหลวงปู่บุดดานั้นรู้ด้วยญาณว่าหลวงพ่อท่านปรารถนาพุทธภูมิหรือปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า สังฆังสรณังคัจฉามิ พระอริยสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งคนโบราณจึงถือว่าเป็นพระรัตนตรัยอยู่เหนือเศียรเหนือเกล้าด้วยเหตุผลฉะนี้ แป้งเสกหลวงปู่บุดดาถาวโร วัดกลางชูศรีเจริญสุขอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี คนเล่นพระอาจมองข้ามไปอย่างรวดเร็วเพราะพระหลวงปู่บุดดาไม่ดังไม่แพงห้อยคอแล้วโชว์เพื่อนไม่ได้หรือไม่มีปาฏิหาริย์ฟันแทงไม่เข้าอันนี้ขอให้ผู้อ่านโปรดพิจารณาให้รอบคอบ อันความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่บุดดาแม้จะดูธรรมดามากๆแต่สำหรับกองทัพธรรมผู้ปฏิบัติธรรมทุกๆท่านมีความเคารพและนับถือหลวงปู่บุดดาอย่างสูงสุด ครั้งหนึ่งหลวงปู่บุดดาท่านได้เดินทางไปสนทนาธรรมกับหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ วัดสแก อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงปู่บุดดาได้เทแป้งเสกลงบนฝ่ามือหลวงปู่ดู่ และทันใดนั้นหลวงปู่ดู่ก็นำแป้งที่อยู่บนฝ่ามือของท่านเทแป้งลงบนศีรษะของท่านจนขาวโพลนไปหมด เมื่อหลวงปู่บุดดาถาวโรได้เดินทางออกจากวัดสแกไปแล้วลูกศิษย์คนหนึ่งของหลวงปู่ดู่ไม่สามารถเก็บความสงสัยในใจได้จึงกราบเรียนถามหลวงปู่ดู่ไปว่าหลวงปู่ทำไมเทแป้งอย่างนั้นล่ะครับ หลวงปู่ดู่ได้ตอบกลับลูกศิษย์คนนั้นทันทีว่าก็ผงพระอรหันต์ท่านให้จะให้เอาไว้ตรงไหนนอกจากบนศีรษะของเรา ไม่งั้นเป็นการแสดงความไม่เคารพ และที่สำคัญในพิธีเปิดโลกของหลวงปู่ดู่ที่แสนจะโด่งดังนั้น หลวงปู่ดู่ท่านยังได้เชิญบารมีองค์หลวงปู่บุดดามาร่วมเสกด้วย หลวงปู่ชาวัดหนองป่าพง พระเถระสายวิปัสสนากรรมฐาน สายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านไม่เคยสรรเสริญพระสงฆ์องค์ไหนง่ายๆ วันหนึ่ง หลวงปู่ชาวัดหนองป่าพงท่านทราบว่า หลวงปู่บุดดาท่านนั่งโดยสารมาบนรถบัส หลวงปู่ชาวัดหนองป่าพง ท่านถึงกลับเอ่ยปากพูดกับลูกศิษย์ของท่านว่า ไม่ต้องให้หลวงปู่บุดดาลงมาจากรถหรอกนะ เราจะขึ้นไปกราบหลวงปู่บุดดาบนรถเอง แล้วหลวงปู่ชาท่านก็เดินขึ้นไปบนรถบัส ทั้งกราบทั้งไหว้อย่างเรียบร้อยที่สุด หลวงปู่สิมพุทธาจาโร สำนักสงฆ์วัดถ้ำผาปล่องเชียงใหม่ ท่านยังขอถวายสังฆทานและจีวรเป็นการเฉพาะ และบอกว่าหลวงปู่บุดดายอดเยี่ยมที่หนึ่ง แก่ทั้งอายุ แก่ทั้งพรรษา และแก่ทั้งมรรคผลนิพพาน มีผู้สงสัยในพุทธคุณที่หลวงปู่บุดดาได้อธิษฐานจิตเสกเอาไว้ ได้นำเอาพระที่ท่านเคยเสกเอาไว้ แล้วส่งให้ท่านเสกอีก ท่านก็ส่งคืนถึง3ครั้ง โดยไม่แสดงอาการเสกแต่อย่างใด ครั้งหนึ่ง มีผู้นำพระหลวงปู่บุดดาถาวโรไปให้ครูบาสร้อย วัดมงคลคีรีเขต จังหวัดตาก ผู้ที่นำพระได้เรียนให้ครูบาสร้อยเสกซ้ำอีกที ครูบาสร้อยได้ปฏิเสธและให้เหตุผลว่า เต็มแล้วเสกไม่ได้แล้ว แม้แต่หลวงพ่อพุทธานิโยยังปฏิเสธไม่เสกให้ จะให้เสกทับได้อย่างไร เพราะหลวงปู่บุดดาก็เป็นครูบาอาจารย์องค์หนึ่งของเรา พระเกจิอาจารย์ต่างยกย่องและนับถือหลวงปู่บุดดาถาวโร ในฐานะพระอรหันต์